Make love.
มันเซ็งมัน อยากจะไปบวชไปอะไรคิดไปเรื่อยๆก็บอกกินแล้วมัน มี มันต้องมีความต้องการทางเพศมั่งจะให้เราแข็งตัวบ้างอวัยวะเราแข็งก็เราไปเที่ยวตามผับเจอน้องๆถูกใจแล้วก็พาไปเที่ยวยังแข็งตัวได้นานขนาดนี้เชียวหรือมันเป็นไปได้ยังไงครับ
รักเดียวใจเดียวเนี่ยเป็นเรื่องดีนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเหตุต้องเลิกลากันไปกับแฟนมาที่เรียบร้อยแต่ไม่สามารถมีรักใหม่ได้เพราะคุณเซ็งไปเลยไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงคนใหม่ใดๆได้อีกตายแล้วค่ะอย่างนี้ชีวิตก็สังกะตายแย่เลยไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกค่ะเพราะวันนี้นะคะมีวิธีการแก้ปัญหาต่อให้สังกะตายไปแล้วเนี่ยกลับขึ้นมาใหม่ได้ค่ะง่ายมากๆเลยทีเดียวต้อนรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีภรรยา
ครับผม
แล้วก็เลิกรากันไป
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วต่อจากนั้นมาเหมือนแบบจิตใจก็แย่ลง
แย่ลง
อืมความรู้สึกทางเพศเห็นบอกว่าก็หายไปด้วยเหรอคะ
หายไม่ค่อยมีเลยก็ก็ทำแต่งานแต่งานก็ไม่ใส่ใจเรื่องไอ้พวก อย่างว่า
Oh no! ไม่ได้มองแบบผู้หญิงใหม่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันนั้นอันนู้นอันนี้ไม่มีเลยเหรอคะ
เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีมั่งครับผมแต่ก่อนไม่มี
แต่ก่อนไม่มีเลย
ครับผม
ทำไมอะคะจริงๆเราก็ ดูยังหนุ่มยังแน่นอยู่นะขอโทษที
ก็ยังหนุ่มยังแน่น
อายุเท่าไหร่คะ
ห้าสิบสองปีครับ
ห้าสิบสองปีแล้วเหรอ
ครับผม
ยังดูหนุ่มแน่นอยู่เลยนะคะแต่อะไรทำให้พอเลิกกับภรรยาเก่าไปปุ๊บไม่คิดจะหาภรรยาใหม่
ก็เขาเป็นคนเลิกลาไปก่อนผม
แล้วก็ไม่หาใครใหม่
ยังไม่ได้หาใครใหม่
ก็เซ็งๆไปกับเรื่อง
ก็เซ็งไป
เรื่องเพศสัมพันธ์
ครับผม
ไม่มีความต้องการบ้างเลยเหรอคะหรือว่ายังไง
ไม่มีเลยครับผมเพราะว่ามัน มันเซ็ง อยากจะไปบวชไปอะไรคิดไปเรื่อยๆก็
อ๋อ
ก็พอดีมีแม่บ้านแถวนี้เขาว่ามีอาหารเสริมพวกเอ็มบีพาร์ท
อ่า ค่ะ วี เอ็ม plus เลยคือมีคนที่ทำงานอยู่ด้วยกันแล้วรู้จักการแนะนำ
ครับครับผม ครับผมกินแล้วมันมีความต้องการทางเพศมั่งมีมันจะให้เราแข็งตัวบ้างอวัยวะเราแข็ง
อืม
เราก็ไปแล้วเนาะ
มันดีขึ้น
มันดีขึ้นร่างกายเราก็ดีขึ้น
จากที่สังกะตายเซ็งเบื่อเบื่อไปเอง
สิ่งมันก็เริ่ม
พอกินตัวนี้ปุ๊บเริ่มมีอารมณ์มีความต้องการ
เริ่มมีเริ่มมีความต้องการ
แล้วพี่สนอบอกว่าแหมมันกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึ่งมีอารมณ์มีความกระชุ่มกระชวยขึ้นมาอีกแล้วภรรยาก็ไม่มีภรรยาใหม่ก็ไม่หา ไปใช้กับใครคะ <laughs> เอาไปใช้กับใครอ่ะ
ก็เราไปเที่ยวตามผับเจอน้องๆถูกใจแล้วก็พาไปเที่ยวนั่นแหละครับ
อ้าวจ๊ะจ๊ะ คือไปเที่ยวตามที่ท่องเที่ยวกลางคืน
ครับผม
เจอน้องๆหนูๆคนไหนถูกใจก็ไปสีมามั่งอะไรมั่งงี้
ครับผม
ได้ใช้ไหมได้ใช้แบบว่าประสิทธิภาพจาก วี เอ็ม Plus ไหม
ใช่ครับผม
ส่วนมากที่ควงออกมาด้วยเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าถึงสามสิบปีครับ
ยี่สิบห้าถึงสามสิบปี ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะคะ
ห้าสิบสองปีครับผม
ห้าสิบสอง ควง ยี่สิบห้า คุณผู้ชม น้องเอง ยี่สิบกว่า มาเจอพี่ ห้าสิบกว่าอย่างนี้ เขาเอ่ยปากชมเลยไหมหรือว่ายังไง
ชมครับผม
จริงหรือเปล่า
เขายังว่าของยังยังแข็งตัวได้นานขนาดนี้เชียวหรือมันเป็นไปได้ยังไงเขายังว่า
แยกย้ายกันไปแล้วมีการฮัลโหลพี่เนาะค่ะออกมาหาหนูด้วยไหม
เขาก็มีบ้างโทรมาบ้างครับผม
จริงว่า อ๋อยี่สิบกว่าโทรตามห้าสิบกว่าคุณผู้ชมค่ะครั้งหนึ่ง
มาคิดอีกทีอยากจะมี เมียใหม่อีกสักคนเรา ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่เนาะ
แน่ใจนะว่าคนหนึ่ง คนหนึ่งแน่นะ
<laughs> เอาถ้ามีก็คนหนึ่งคนเดียวก็พอแล้ว
โอเคลดมากเลยทีเดียวค่ะ
ถ้าสองคนมันจะยุ่งไปใหญ่
มันจะยุ่งไปใหญ่จริงพี่สองคนไม่ดีหรอกคนเดียวพอแล้วนะใครที่มีประสบการณ์แบบนี้นะคะ วี เอ็ม Plus ช่วยคุณได้ค่ะขอบคุณประสบการณ์ Make Love ดีๆที่เอามาแชร์กันจากพี่เสนาะด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ค่ะจาก วี เอ็ม Plus มอบให้พี่เสนาะเอากลับไปใช้ด้วยนะคะขอได้มีครอบครัวใหม่เร็วๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม
สนใจโทรสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แล้วชีวิตคู่ของคุณต่อจากนี้จะยอดเยี่ยมสมกับที่รอคอยครับ
Make love.